นโยบายของกระทรวงคมนาคมนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองผมให้ความสำคัญ มากสำหรับ ระบบการคมนาคมขนส่งสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุ เพราะเราทราบดีว่าวันนี้เนี่ยจำนวนผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้น และใน 10 ปีข้างหน้านั้น ตัวเลขของผู้สูงอายุนั้นก็จะ double หรือเพิ่มเข้าไปเท่าตัว ประมาณ 20 กว่าล้านคน ซึ่งตรงนี้เองนี่ก็ถือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมให้ความสำคัญ3เรื่องด้วยกัน คือเรื่องนโยบายนี่ได้สั่งการในกระทรวงคมนาคม โดยเฉพาะส่วนที่ เป็นคนที่ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนของกรมทางหลวงทางหลวงชนบท หรือว่าของการรถไฟระบบการคมนาคมขนส่งของเราทั้งหมด ถือเป็นนโยบายที่จะต้อง พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก ให้กับผู้พิการและก็ผู้สูงอายุ ในแง่นโยบายนั้นชัดเจนนะครับ ส่วนที่2คือในส่วนของการปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือ กรมทั้งหลายที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการก่อสร้างทั้งหลายจะต้องออกแบบให้เหมาะสมแล้วก็ให้ถูกต้องตามมาตรฐานสากลของคนพิการกับผู้สูงอายุนะครับ ส่วนที่3เนี่ยก็คือส่วนของการให้บริการ การให้บริการนั้นยกตัวอย่างอย่างเช่น วันนี้เราพูดถึง ถามว่าคนพิการเนี่ยทำไม เรียกร้องในเรื่องของรถเมล์ที่เป็นชานต่ำ พอไปถามผู้ที่ให้บริการก็บอกว่าก็ไม่ค่อยเห็น คนพิการขึ้นรถเมล์ คนพิการก็บอกก็เพราะรถเมล์ไม่มีให้ขึ้น ไม่มีก็ไม่รู้จะไปขึ้นตรงไหน มันก็เถียงกันไปเถียงกันมาตรงนี้ แต่ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ให้บริการจะต้องออกแบบแล้วก็การให้บริการนั้นจะต้องเป็นบริการเฉพาะ เช่นรถเมล์สมมติว่าถ้ารถเมล์ไม่สามารถที่จะ ทุกคันเป็นชานต่ำได้ แต่จะต้องมีรถเฉพาะรถพิเศษ ซึ่งในหลายประเทศเขาทำกัน หลายประเทศเขาทำกันเป็นรถที่ออกแบบโดยเฉพาะ แล้วก็มีตารางการเดินรถที่ชัดเจน เพราะนั้นคนสูงอายุหรือคนพิการทั้งหลายเนี่ยก็จะรู้ตารางเวลาว่ารถต่างๆเหล่านี้จะผ่านที่ตรงไหนบ้างในเวลาเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เป็นการออกแบบหรือ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเรียกใช้บริการเป็นกรณีพิเศษ เรียกว่าผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือผ่านสื่อต่างๆนั้น อันนี้คือ3ส่วนที่ผมให้ความสำคัญ แล้วก็ พูดทุกครั้งที่มีการประชุมกับหน่วยงาน แล้วก็ลงไปกำกับด้วยนะครับ พื้นฐานที่สุดคือเรื่องถนนกับเดินทางเท้า วันนี้คนพิการไม่กล้าออกไปเพราะว่าออกไปไม่รู้ว่าจะเจอรถชนเมื่อไหร่ ออกไปไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์จะขึ้นมาบนทางเท้าเมื่อไหร่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนแล้วมันจะตกล่องหรือจะตกขอบตรงนี้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ให้ความสำคัญมาก ในกระทรวงคมนาคม คมนาคมนั้นใน หลักการหรือแนวคิดของคมนาคมในยุคต่อไปเนี่ย ต้องเป็นคมนาคมเพื่อคนทุกคน ไม่งั้นวันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับว่าทำไมพ่อแม่เราเนี่ยทุกวันนี้รถในกรุงเทพเนี่ยติดมากเพราะแต่ละคนจะซื้อรถคนละคันเพื่อไปส่งลูก แต่ถ้าระบบการขนส่งสาธารณะมีความปลอดภัยพ่อแม่มั่นใจผู้ปกครองมั่นใจ ให้ลูกไปโรงเรียนเอง ขึ้นรถเมล์ขึ้นอะไรพวกนี้ไปเองเดินก็เดินบนทางเท้าเดินข้ามถนนปลอดภัยหมด เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่า ในเรื่องของการบริการไงไม่ใช่เป็นคมนาคมเพื่อคนทุกคน แต่ของเราเนี่ยกลายเป็นรถติดส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผู้ปกครองนั้นต้องซื้อรถเพราะไม่มั่นใจว่าให้ขึ้นรถเมล์แล้วเนี่ย จะตกรถเมื่อไหร่ ไปเบียดกับคนแล้วลงเลยป้ายอย่างเงี้ยไม่มีรถเป็นการเฉพาะให้แต่ถ้ารถ บริการขนส่งสาธารณะของเรานั้นเนี่ยเพื่อคนทุกคนนะพ่อแม่เนี่ยนะสำหรับเด็กๆนะไปด้วยความสบายใจเขาจะไปตรงไหนก็ได้ไม่มีปัญหา หรือคนพิการ นะครับรู้ตารางเวลารถ รู้ตารางเวลารถไฟมีในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ รถจอดเข้าไปเทียบเฉพาะที่พ่อแม่ส่ง เรียกว่า อาจจะเป็นลูกหลานส่ง ผู้สูงอายุหรือคนพิการลงมาก็มีคนดูแลขึ้นรถได้ รถไฟก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้ ที่เห็นเนี่ยก็จะมีของขสมก.นี่มีการ ปรับรถบางคันเนี่ยเพื่อสำหรับผู้คนพิการโดยเฉพาะ มีลิฟต์มีอะไรพวกนี้ก็เป็นการออกแบบเพื่อให้สำหรับคนทุกกลุ่มนะครับเพราะแนวคิดของคมนาคมนั้นผมคิดว่า ก่อนที่เราจะทำให้คมนาคมนั้นเป็นคมนาคมเพื่อคนไทยทุกคน เราคงจะต้อง เข้าใจในเรื่องของหลัก3ข้อก็คือ เข้าใจใจเขา ต้องคิดว่าเราเนี่ยสมมติว่าถ้าเรามองไม่เห็น นะครับมองไม่เห็นแล้วเราจะทำยังไง เราจะเดินไปด้วยความมั่นใจได้ยังไง นะครับ ต้องใจเขาต้องใจเขาใจเราต้องเอื้อเฟื้อใจเราต้องเอื้อเฟื้อต้องคิดว่าเขาเป็นคนส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็เรียกว่าอะไรนะฮะ คมนาคมเข้าใจเราต้องเข้าใจ เพราะนั้น3ข้อใจเขาใจเราเข้าใจ3ข้อนี้ก็จะทำให้ทุกคนในสังคมนั้นมีความสุข